สวยเนาะ โอเค หั่นตรงนี้แล้วกันแบบนี้แล้วกันเนาะ หั่นชิ้นเล็กๆ ดูเนื้อด้านในกันนะคะ ก็เป็นเนื้อสปันจ์นะคะนี่ เนียนๆ นุ่มๆนะคะ สมชื่อสปันจ์นะคะ สปันจ์ที่แปลว่าฟองน้ำนะคะ นี่ก็เนียนนุ่มแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำสปันจ์เค้กกันนะคะ แต่ว่าเป็นสปันจ์น้ำมันนะคะ สูตรนี้มีสารเสริมนะคะมันใช้ เอส พี นะคะ เป็นสารเสริม เปิ้ลใส่แป้งนะคะ ลงในอ่างในโถผสมนะคะ ตามด้วยผงฟูค่ะ นมผง นมผงไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ได้ แต่ว่าถ้าใส่ก็จะชุ่มชื่นแล้วก็หอม เอ่อ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายวานิลา น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นนะคะเราผสมของแป้งให้เข้ากันเล็กน้อยก่อนนะคะ ให้เขากระจายตัวดี เปิ้ลเอาสูตรมาปรับเอานะคะ สูตรของเอ่อ ครูแอมนะคะเปิ้ลเอามาปรับเอานิดหน่อย นะคะ จากนั้นนะคะมี ไข่ค่ะ ไข่เปิ้ลใช้ใบใหญ่สุดเลยนะคะ สี่ฟอง นมค่ะ นมอุ่นๆ สปันส่วนใหญ่จะเป็นเนยนะคะ ใช้เนยละลาย แต่วันนี้เปิ้ลจะใช้เป็นน้ำมันนะคะ เปิ้ลใส่กลิ่นวานิลาค่ะนิดนึง อันนี้มันเข้มข้นนะคะ เปิ้ลใส่แค่เป็นไม่กี่หยดแค่น้ำมันหรือเนยละลาย เดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังนะคะ จากนั้นนะคะเปิ้ล ป้าย เอส พี นะคะ เอส พี คือสารเสริมนะคะ สารเสริมสำหรับทำเค้ก เอส พี เปิ้ลป้ายที่หัวตะกร้อนะคะ เปิ้ลวอร์มเตาแล้วก็เตรียมพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นปิดเครื่อง ความเร็วต่ำนะคะ ประมาณครึ่งนาที เปิ้ลยกขึ้นมาปาดขอบอ่างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าจะเห็นนี่มีแป้งมีอะไร ปาดก้นด้วยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวจะตีความเร็วต่ำต่อจนหมดผงแป้งนะคะ เอา พอเริ่มหมดเม็ดผงแป้งเปิ้ลจะ ปาดอีกรอบหนึ่ง เปิ้ลจะปาดบ่อยมากนะคะ ปาดอ่าง เพราะว่าเพื่อให้ แน่ใจว่าไม่มี ปาดให้ถึงก้นนะคะ ขูดไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นพายยาง ไม่เป็นไรแล้ว จากนั้นนะคะ เปิ้ลจะตีความเร็วสูงเลยนะคะ ประมาณสี่นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะ เปิ้ลตีครบสี่นาทีนะคะ จากนั้นเปิ้ลจะตี speed ต่ำพร้อมกับ ใส่น้ำมันลงไปช้าๆนะคะ น้ำมันหรือเนยละลายนะคะ จะเห็นว่าเมื่อสักครู่ที่เปิ้ลใส่น้ำมันนะคะ เปิ้ลใส่เป็นสายเล็กๆเล็กมากๆนะคะ เปิ้ลเปิ้ลใช้ระยะเวลาในการเทน้ำมันประมาณหนึ่งนาทีนิดๆนะคะ นะ แล้วตอนนี้จะเห็นว่าเป็นริ้วๆตะกร้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตีความเร็วต่ำนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เพื่อตัดฟองอากาศค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวยกขึ้นมาเลย ได้ประมาณนี้นะคะ เปิ้ลเทใส่พิมพ์แล้วนะคะ ยกสูงๆแล้วเทนะคะ เอ่อ batter ที่ดีจะต้องเป็น ribbon stage นะคะ คือเทแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย เป็นชั้นๆ เป็นลายๆ แบบนี้นะคะ แบบ จับพิมพ์ใส่ไปใส่มา เห็นไหมคะ ตรงที่เป็นลายๆ เขาจะหายไปแล้วค่ะ นำครบได้เลยค่ะ เค้กสุกออกมาแล้วนะคะ เขย่าเขย่าก่อน <laughs> โอเค เดี๋ยวเปิ้ลจะคว่ำเอาออกมาเลยนะคะ ฟึบ ลุ้นการลุ้นการติดไม่ติด ติดไม่ติดเดี๋ยว อ่ะอ่ะไม่ติดนะคะนี่สวยงามมากๆค่ะนะคะ เค้กสปันจ์เขา ค่อนข้างจะติดพิมพ์นะคะ ถ้าใช้พิมพ์ลายๆแบบหรือเป็นถ้วยปาเนโตเน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้วยปาเนโทนน่ะ นะคะ ต้องได้สูตรที่ดีจริงๆนะคะ ถึงจะไม่ติด อันนี้เปิ้ลกล้าพูดเลย เปิ้ลใช้สูตรของครูแอมนะคะ เปิ้ลคุยกับครูแอมแล้วว่าขออนุญาตเอามาเผยแพร่ด้วยนะคะ ก็นี่สวยๆเลยค่ะ นี่ลายคมชัด มากๆเลยนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมกด sub ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารวิดีโอใหม่ๆนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ